อะไรมาอะไรดีวะ
เดี๋ยวนั่นนี่ใครอ่ะ
สวัสดี สวัสดี
นี่ไฮโซเพิร์ดเหรอ
สวัสดี ไอ้โซเตอร์นะ
เอาเอาตกใจด้วยไฮโซเพิร์ด
นี่ไฮโซเติร์ด
ไอ้โซเตอร์
ไฮโซกัน
และไฮโซกัน
สวัสดีแล้วพี่จินอยู่มาไลฟ์อะไรโอ้ยคนดูเยอะเนาะ
ซันไลฟ์ตอนเดินมาไง
จ้า
ไฮโซกัน
ไลด้วยแม่เลยเหนื่อย
นี่เขาแบบมานั่งจีบกันอยู่สองคน
ก้าวร้าวเฮ้ยติดติด
ระดับนี้ไม่ต้องจีบแล้ว
ติดสปอนเซอร์ปะ
นี่นะคะ
ติดอยู่รออะไรอะ
ไม่เป็นไรไม่
อะไรอ่ะ
ของไม่เกี่ยว
คุณเจ้าของร้านของเรา
ของไม่เกี่ยวใช่ไหมแม่
ฮะ
ถ่ายเลยแล้วติด MacBook Air ได้ใช่ไหมแม่
ไม่เป็นไร
กูชิว
อ้าวแล้วคนอื่นไปไหนอะ
โอ้ยอยู่มาดิวชิว
พี่เติร์ดก็มา
อ๋อไปเข้าห้องน้ำมา
คุณจะไปเดินเล่น
เติร์ดเติร์ดเติร์ดอะทุกคนเลิกสนใจกูเลยทันทีพอมีเติร์ด งั้นให้ดูอีเจมแทน เจมเร็วเต้นโชว์แฟนคลับหน่อยเร็ว
ออกไปจะเข้ามาทำไมนะออกไป ออกไป
อ่ะ
เจมขอเป็นหนูรัดหน่อยเร็ว
เอาไหม
ไม่ไม่หนูรักอะไรไม่หนูรัก เอาไม่หนูรัก
คือตอนแรกอะคิดว่าอีเพิร์ดมันจะถึงแล้วเพิร์ดถึงยังไงน้องถึงยังพี่กัน อ๋อมันไปห้องน้ำใช่ไหม อ่ะโอเค
อ่ะตามไปในห้องน้ำเร็ว
เดี๋ยวเราจะรอ
ตามไปในห้องน้ำ
เออคือตอนแรกอะคิดว่าจะเจอเพิร์ดไง
ขนาดนั้น
จี
แต่ว่า
ตามไปห้องน้ำ
เติร์ดหน่อยอะเติร์ดลาเร็ว
ลาแล้วครับไปเข้าห้องน้ำ
เราพาทัวร์ร้านนะคะไฮซาลอนนะคะตอนนี้มีคนดูอยู่แปดร้อยคนนะ
ทำไมถึงมีคนดู
<laughs> อันนี้พี่ก้องนะคะแล้วอันเมื่อกี้ก็คือแปด
แต่ผมที่ไฮได้นะครับแต่แฟนตัดให้ หัวละสองพันห้าครับแฟนตัด
นะคะ
น่ารักมากของทำ
งานน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารัก
อุ้ย
เติร์ดมาเฝ้ากันเหรอคะ
ใช่ค่ะของจริง
<laughs>
เนี่ยแล้วก็ต่อขึ้น
อืมเขาใส่รองเท้าของเขาอะเนาะ
วันนี้มาร้านแล้วตกใจเลยอ่ะ เดี๋ยวไปร้านเองร้านร้านเรา
<laughs> ร้านโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วจ้า
ยึดไปแล้วเรียบร้อยเลย
โดน renovate ใหม่ โอ้ยร้อนน่ะ หลังเปียกมากเลยอ่ะ อ่ะระหว่างรอเพิร์ดคืออีเพิร์ดมันหายไปห้องน้ำ ระหว่างรอเพิร์ดนะคะเราก็จะพาเดินดูร้านไฮซาลอนไปเรื่อยๆ นี่ล่ะมาดู อ่ะ ระวังรอเพิร์ด ก็คือวันนี้ร้านพี่ก้องโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วด้วยสิ่งนี้ Something about something about นี่นะคะ ก็คือมีร้านกาแฟด้วยนะคะในร้านไทยซาลอนของเรา มี มากินกาแฟได้นะจ๊ะมีขนม <laughs> อันนี้ก็คือ product ของ High Professional ของเรานะคะ ไม่มีอะไรทำเราก็เดินไลฟ์ขายของไว้เรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้เป็น Sea Salt Spray อันนี้ Styling Powder นะคะแว็กแบบผง อันนี้ก็เป็นแว็กนะจ๊ะ อืมแบบแข็งมาก <coughs> อันนี้แบบ matte อ่า อันนี้ก็คือหน้าคุณเจ้าของนะคะ นี่ก็คือแปนเป็นเจ้าของ พี่มีนทำงานจ้าวันเนี้ย ก็คือเนี่ยมีการตั้งขบวนรอด้วยนะ คือน้องไปเข้าห้องน้ำก็คือมีการตั้งขบวนรอ มีการตั้งขบวนรอน้องอยู่น้องอยู่ในห้องน้ำ ก็คือ <coughs> อย่างที่เราบอกนะคะถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงนะจ๊ะ ก็คือทุกคนหายไปห้องน้ำหมดแล้วอะ ทำไงดีอะอ๋อมีตรงนี้ด้วยหรอ เรามีทุกจุดขนาดนี้เลยเหรอเราเรายึดร้านเขาจริงๆอะ มีตรงนี้ด้วยอะ ฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ย ทำไมฉันไม่เห็นได้อันนี้บ้างเลยอะบางทีฉันก็กินกาแฟ ที่ครอบแก้วนะจ๊ะ ตูวิช มีสามสีหรอ ฉันแบบ ฉัน เพิร์ดมีงานที่ไหนอีกคะ เฮ้ยมุมนี้ฉันสวยอ่ะมุมนี้แสงดีอ่ะ เนี่ยก็คือทุกคนอะไปห้องน้ำหมดเลย แม้กระทั่งเติร์ด ก็คือแม้กระทั่งเติร์ด เพิร์ดมาจ้าคือตอนเนี้ย ลูกชายทั้งสี่ฉันอยู่ตรงแถวเนี้ยแหละแต่ว่าหายไปหมดแล้ว จริงแสงตรงนี้ดีมากเลยอะ แต่เห็นสิวหนึ่งเม็ด อ่านเม้นหนูหน่อยไหนอ่ะหนูหนูเม้นว่าอะไรอ่ะเอาใหม่ขอโทษ ขอโทษนี่ไงตรงนี้สว่างปะเออตรงนี้สว่าง เมื่อกี้หนูเม้นว่าอะไรอ่ะ โวยขอความเมตตาในการ เคี้ยววาซาบิเสร็จแล้วค่อยร้องเพลง เราจะรอดูไลฟ์อวยอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ยก็คือฉันก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรือเปล่าจ๊ะ แม่คะไม่อ่านเม้นหนูโอ้ย อ่านไม่ทันไหมฮะ ฉันต้องมองจอตลอดเลยเหรอ นี่เราอยู่ในเงาเหรออ่ะอ่ะ ก็คือมองว่าเมื่อไหร่เด็กๆจะมาไง English หนอ I can speak English นะ if you want to อ่ะ คือตอนนี้ทุกคนแอบมองฉันไลฟ์อยู่ด้วย เพิร์ดมีถ่ายละครที่เกาะสีชังอีกไหมไม่ไม่ไม่มีแล้วหมดแล้วย้าย ย้ายที่เราจ้ะ คือแบบคนผ่านไปผ่านมาจะงงเบ้าแบบเหมือนฉันนั่งพูดคนเดียวอยู่อะ ที่ริมกระจก พี่เติร์มาว่าเออมันตัวติดกัน น้องเสือกับพี่กวางวันนี้จะมี moment วันนี้ไม่มีไหมฮะวันนี้ไม่เจอกันแล้วไม่เจอใครแล้ว ซี เอฟ แว่น ซี เอฟ ทุกอย่างเลยเหรอซื้อทุกอย่างในตัวฉันขออนุญาตพี่ถามอายุพี่จินยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จินอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ วันนี้มาทำอะไรกันคะแม่วันนี้มันเกิดพี่แป้นไง Actually I can speak English but a lot of fan it's Thai so วิก็จริงคงคิวก็คือชนะก็คือปัว A lot of fans is watching it Thai, so I could speak Thai. It's better for more people. Okay. ทำไมมันไปกันนานจังอะ เขินป้าก็คือไลฟ์อยู่แล้วก็มีคนมองอยู่ข้างนอก เออทำไมไม่ค่อยว่างกันไง เออสวัสดีค่ะคุณเจ้าของร้าน
ว่างคุยคนเดียวเนอะ
จริงก็คือไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ ก็คืออ่ะเราโดนถ่ายมาถ่ายกลับไม่อ่าถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงอาจารย์นี่ นี่ ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงจ้า แอบถ่ายเราเราก็ถ่ายคืนนะจ๊ะนี่ อ่ะคุณเจ้าของร้านทำอะไรอะอะไรอะ
กินสตรอเบอรี่ยั่วๆจ้า
<laughs> พี่ก็ อุ้ยกลิ่นดีมากเลยอะพี่ ขอหนึ่งอัน healthy เนาะสตรอเบอรี่นะจ๊ะสีขาว จากคุณไฮ หวานมากอีดอก หวานกว่าลูกอมซูกัสรสสตรอเบอรี่อีก ฉ่ำเวอร์ ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ พี่เจมส์ไหมข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ น้องบินอีกทีวันศุกร์ปะใช่ไหม ก็บอกว่าพี่จินอายุยี่สิบเอ็ด นี่เราเจอแม่มดเดินมาแม่มดเดินมาน่ากลัวมากอ่ะ น่ากลัวมากอ่ะ คนปกติที่ไหนจะทาปากดำ หวานจริงๆหวานจริงๆ เขาบอกว่าอายุยี่สิบเอ็ด ก็คือยังเด็กไงอ่ะแล้วฉันทำไมเอาใหม่ฉันลืมกลับกล้อง
หนูมาทำอะไรตรงเนี้ย
ไม่รู้ว่างไลฟ์อยู่ โอ้โหกลิ่นธูปแบบ
กลิ่นธูปมะ
เออ
ทำบุญจ้า
กลิ่นธูปแบบว่า ฉันว่ามันแอบไปช้อปปิ้งกันแน่เลยอะ ไปออกไปห้องน้ำมันก็หายไปเลย น้องเขาห้องฉันว่ามันแอบไปช้อปปิ้งแหละเออจริง
พูดใส่ไลฟ์ไปเรื่อยๆ
อืม ก็คือสัญญากับทุกคนไปแล้วว่าจะให้เห็นหน้าเพิร์ดหนึ่งแวบแล้วคือกลับมาพอมาถึงปุ๊บอีเพิร์ดก็หายไป มันมา ยังไม่มีใครกลับอ่ะเนี่ยฉันจะพาไปดูราคา มีคนถามเยอะมากว่าแบบ ใช้บริการที่ไฮซาลอน
คนชอบคิดว่าแพงมากนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วของที่ร้านเนี่ยราคา affordable
เอออ่ะ
คนชอบกลัวว่าร้านดู แพงเวอร์แต่จริงๆแล้วเริ่มต้นที่แปดร้อยบาท มาอุดหนุนน้องๆช่างผมอะไรนี้ได้นะครับ
<laughs> นี่อ่ะเรา พามาดูราคานะจ๊ะ นี่นะคะตัดกับพี่ก้องจริงๆแค่สองพันห้าเองนะแต่ว่าไม่มีคิวนะ ก็คือราคาเนี้ยราคาเท่านี้แหละแต่ว่าไม่มีคิวให้
ส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้ตุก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 
ใช่ตัดผมพันเดียว
จะได้มีตังค์ดูแลเด็กๆได้
<laughs> ไหนนะนี่ single color สามพันนะจ๊ะ นี่ราคาทำสีอยู่แถวๆนี้ ไม่แพงนะของเขาดีจริงๆนี่ทำจนแบบเป็นร้อยรอบแล้วหัวยังไม่พังเลย มีช่างหล่อๆไหมคะ
เรียนเชิญคุณจีนนะฮะคุณจีนคุณจีน จากรายการอะไรนะ
นี่ไงเขาโผล่มาข้างหลังพอดีเลย
เขาบอกมาพอดีเลยสายแว้นผมช็อปนะฮะ หรือว่าน้องแบงค์นะครับน้องชายเผ่าเพชรนะก็ตัดผมผู้ชายดีเหมือนกัน
เออ พี่ก้องเป็นร่างแยกของแปด อันนี้ไม่มีสีที่เราทำ ไหนอะอ่ะมาแล้วแน่เลยอะนี่มาแล้ว มาแล้วหนึ่งคน น้องยังไม่เสร็จเหรอพี่แปด อ่ะมาแล้วคนที่สอง อ่ะเติร์ดอ่ะ กัน กัน เหมือนแบบยืนรอรับลูกกลับบ้านอ่ะ อ่ะ มาแล้วจ้า ลูกชายฉันมาแล้ว นี่ไงอ่ะพอแล้วนะฉันจบไลฟ์แล้วแค่นี้อ่ะให้เห็นหน้าไตเติ้ลอีกนิดนึง อ่ะ เปล่านี่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์ป่ะ
อ่ะนี่ไตเติ้ล นี่น้องเติร์ดลูกบ้านข้างเคียง นี่กัน
ครับนวดอะไรอ่ะ
อย่าอย่าลุกนั่ง
นี่อ่ะ โอเค จบไลฟ์แล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่มีคน bye bye ฉันเลยอ่ะทำไมอ่ะ ทุกคนไปแล้ว bye bye